หลายคนตอนนี้คงคิดว่า Donald Trump เป็นบ้าไปแล้วครับ เพราะเขาประกาศสงครามการค้าขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากทั่วโลก ทั้งจีน ญี่ปุ่น อินเดีย เวียดนาม หรือแม้แต่พันธมิตรเก่าแก่อย่างเช่นอิสราเอลก็ยังไม่รอด และเราก็คงจะไม่ต้องพูดถึงประเทศไทยที่อยู่ในบัญชีนี้ด้วยครับ นักวิเคราะห์หลายคนถึงกับพูดว่า Trump กำลังทำลายเศรษฐกิจโลก ย้อนเวลากลับไปสู่ยุค 1900 ที่ประเทศต่างๆ สร้างกำแพงภาษีสูงจนการค้าทั่วโลกชะงักไปหมด แต่วันนี้ครับ ผมขอพูดในมุมมองที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คือผมมองว่า Donald Trump อาจจะเป็นสุดยอดนักธุรกิจที่กำลังเล่นเกมต่อรองระดับโลก และนี่ก็คือเกมที่เขาวางแผนเอาไว้เป็นอย่างดี และหลายประเทศซึ่งอาจจะรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็อาจจะตกหลุมพรางของ Trump ไปดูกันครับว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้น ก่อนอื่นมาดูกันก่อนครับว่า Trump ได้ทำอะไรลงไป เขาประกาศขึ้นภาษีนำเข้า หรือที่เรียกว่า tariff สูงสุดในรอบ100 ปี จีนโดนหนักที่สุด 65% เวียดนามโดน 46% อินเดีย 27% EU 20% ญี่ปุ่น 24% และประเทศไทย 36% และที่น่าตกใจกว่าก็คือภาษีเหล่านี้สูงกว่าในยุคของสงครามโลกครั้งที่ 2 อีก คนทั้งโลกตกใจกันครับ นักเศรษฐศาสตร์หลายคนถึงกับเรียกนโยบายนี้ว่าความบ้าคลั่ง แต่คำถามที่สำคัญก็คือ Donald Trump ไม่ใช่คนโง่ เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก่อน แล้วทำไมเขาถึงได้กล้าทำแบบนี้ ก่อนที่จะรีบตัดสิน Trump เรามาย้อนดูตัวตนของเขาก่อนดีกว่าครับว่า Trump คือใคร Trump คือนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จและสร้างตัวจากการต่อรอง ถ้าใครเคยอ่านหนังสือ The Art of the Deal ก็จะเข้าใจเลยว่า Trump ใช้การต่อรองที่รุนแรงมาตลอดชีวิตของเขา วิธีการของ Trump ก็คือการตั้งราคาให้สูงเกินจริงก่อนเสมอ แล้วค่อยให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามาขอต่อรองเพื่อลดลงไป การตั้งกำแพงภาษีที่สูงมากในวันนี้ก็เหมือนกับการตั้งราคาสินค้าที่สูงมากเพื่อให้คนมาต่อราคา นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า Trump กำลังทำอยู่ แต่โลกก็อาจจะยังไม่เข้าใจครับ ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าหาก Trump อยากจะได้ดีลการค้าที่ดีที่สุดจากจีน ญี่ปุ่น หรือยุโรป เขาควรจะทำยังไง คำตอบคือ Trump จะต้องสร้างแรงกดดันให้สูงที่สุดก่อน เป้าหมายของเขาไม่ใช่การปิดประเทศแบบถาวร แต่เป็นการบีบให้ประเทศต่างๆ เข้ามาเจรจา และยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับเขา เพราะในโลกของธุรกิจ ใครที่ต้องการมากกว่าคนนั้นย่อมเสียเปรียบเสมอ Trump รู้ดีว่าสหรัฐอเมริกาคือประเทศที่มีตลาดของผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกประเทศต้องการที่จะส่งสินค้าเข้ามาขายให้กับชาวอเมริกัน ดังนั้นเขาจึงมีอำนาจต่อรองในมือมหาศาล และเขากำลังใช้มันอย่างชาญฉลาด และถ้าสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่า Trump ไม่ได้ปิดประตูการค้า 100% นะครับ เขายังคงเปิดโอกาสไว้เสมอที่จะลดภาษีนำเข้า ถ้าประเทศคู่ค้าส่งข้อเสนอที่น่าประทับใจกลับมา ล่าสุดเขากล่าวว่าถ้าประเทศไหนยื่นข้อเสนอที่มหัศจรรย์ให้กับเรา เราก็พร้อมที่จะลดภาษีให้ และนี่ก็คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดครับว่า Trump ไม่ได้อยากปิดประเทศจริงๆ แต่เขากำลังเล่นเกมการต่อรองระดับโลกต่างหาก และแน่นอนครับว่าเกมนี้มีความเสี่ยงที่สูงมาก เพราะหากประเทศต่างๆ ตัดสินใจที่จะไม่เล่นเกมของ Trump และตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีกลับมา สงครามการค้าก็อาจจะเกิดขึ้นจริงๆ แต่สิ่งที่ Trump กำลังเดิมพันก็คืออำนาจทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา เพราะเขามั่นใจว่าไม่มีประเทศไหนที่กล้าจะตัดสัมพันธ์กับอเมริกาในระยะยาว เพราะตลาดของอเมริกานั้นใหญ่เกินกว่าที่จะละทิ้งได้ง่ายๆ ดังนั้น Trump จึงน่าจะมั่นใจว่าทุกประเทศจะต้องกลับมานั่งโต๊ะเจรจากับเขาในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเวลาผมพูดถึง The Art of the Deal ซึ่งเป็นหนังสือที่ดังมากของ Donald Trump ว่ามันคืออะไร วันนี้ผมจะขออธิบายให้ฟังแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ The Art of the Deal คือหนังสือที่ Trump ได้เคยเขียนไว้เมื่อปี 1987 หรือประมาณกว่า 30 ปีก่อนที่เขาจะได้มาเป็นประธานาธิบดี หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดา แต่เหมือนกับเป็นคัมภีร์การต่อรองที่ Trump ได้ใช้ในการทำธุรกิจมาตลอดชีวิตของเขา ในหนังสือเล่มนี้ Trump ได้อธิบายถึงแนวทางการทำธุรกิจที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ซึ่งหัวใจสำคัญของหนังสือก็มีอยู่ไม่กี่ข้อ แต่ทรงพลังมากๆครับ อย่างเช่น ข้อที่ 1 ตั้งเป้าให้ใหญ่ และเล่นเกมใหญ่อยู่เสมอ Trump บอกว่าถ้าคุณจะต่อรอง คุณต้องตั้งเป้าหมายไว้ให้สูงที่สุด เพราะเป้าหมายที่ใหญ่ก็จะดึงดูดความสนใจของคู่เจรจา และที่สำคัญก็คือจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ว่าคุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง มีพลัง ซึ่งจะทำให้อีกฝ่ายเริ่มเกรงใจตั้งแต่ต้น และข้อที่2นะครับ เริ่มต้นการเจรจาด้วยการเรียกร้องที่สูงเกินจริงเสมอ Trump ย้ำเอาไว้เสมอว่าเวลาที่เราอยากจะได้อะไรจากคนอื่น เราอย่าเริ่มต้นด้วยราคาจริงๆที่เราคิดเอาไว้ แต่ให้เรียกร้องให้มากกว่าที่ต้องการเอาไว้เสมอสำหรับเผื่อพื้นที่ในการต่อรอง หรือที่คนไทยเรียกง่ายๆว่าเอาไว้เผื่อต่อนั่นเอง เขาบอกว่าถ้าคุณเรียกราคาสูงไปก่อน อย่างที่แย่ที่สุดก็คือคุณอาจจะไม่ได้ตามนั้น แต่คุณก็มีโอกาสที่สูงมากที่จะได้มามากกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้จริงๆ และข้อที่3นะครับ สร้างแรงกดดันให้คู่เจรจาต้องรีบตัดสินใจ Trump ชอบสร้างสถานการณ์ที่คู่เจรจาของเขาต้องรีบตัดสินใจเสมอ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าคู่เจรจามีเวลามากเกินไป ก็จะมีเวลาไปคิดหาทางหนีทีไล่ และหาจุดอ่อนของเขาได้ ดังนั้นเขาจะพยายามกดดันให้อีกฝ่ายต้องรีบตัดสินใจ เดี๋ยวนั้น เพราะในสภาวะที่กดดัน คนจะยอมรับเงื่อนไขที่เราเสนอได้ง่ายขึ้นและข้อที่4นะครับ อย่ากลัวการล้มโต๊ะเจรจา อีกเทคนิคที่ Trump ใช้อยู่บ่อยๆ และพูดถึงเสมอในหนังสือเล่มนี้ ก็คือการกล้าที่จะเดินออกจากโต๊ะเจรจา เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะได้ดีลที่ดีที่สุด คุณต้องกล้าขู่ที่จะเดินออกจากโต๊ะเจรจา เพราะถ้าอีกฝ่ายเชื่อว่าคุณพร้อมที่จะล้มโต๊ะอยู่ตลอดเวลา อีกฝ่ายก็จะไม่กล้าเรียกร้องมากเกินไป เขายังบอกด้วยนะครับว่าการล้มโต๊ะไม่ได้แปลว่าคุณเสียดีลเสมอไป แต่บางครั้งมันเป็นการทำให้อีกฝ่ายวิ่งกลับมาหาคุณเร็วกว่าเดิม และข้อที่ 5 ครับ สร้างภาพลักษณ์ของผู้ชนะเสมอ ข้อนี้ Trump ก็ได้ทำมาตลอดชีวิตของเขาครับ ก็คือไม่ว่าผลการเจรจาจะเป็นอย่างไร เขาจะพูดอยู่เสมอว่าผมคือผู้ชนะ เพราะการทำแบบนี้จะทำให้คนอื่นๆ เชื่อว่าคุณแข็งแกร่งมีอำนาจ และพร้อมที่จะชนะเสมอ ทีนี้พอเรากลับมามองในสิ่งที่ Trump กำลังทำอยู่ในวันนี้ ที่เขาขึ้นภาษีนำเข้าแบบสูงสุดในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันตรงกับหลักการในหนังสือ The Art of the Deal ทุกข้อเลยครับ เขาตั้งกำแพงภาษีสูงลิ่วเพื่อต่อรอง เขาสร้างแรงกดดันมหาศาลให้คู่เจรจาต้องรีบวิ่งเข้ามา และที่สำคัญ Trump กำลังสร้างภาพลักษณ์ของอเมริกาว่าเป็นผู้ชนะที่ทุกประเทศต้องยอมทำตาม ทั้งหมดนี้ก็คือศิลปะของการต่อรองที่ Trump ได้ใช้มาตลอดชีวิต และนี่ก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทั่วโลกอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือไม่เคยมองเห็นมาก่อนเลย และล่าสุดก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับว่าประเทศไทยของเราเองก็เริ่มที่จะเดินตามเกมของ Trump แล้วเช่นกัน เพราะไทยเองก็โดนผลกระทบอย่างเต็มๆจากมาตรการนี้ที่ต้องเจอกำแพงภาษีใหม่จากสหรัฐอเมริกาเข้าไปอย่างเต็มๆมีข่าวว่ารัฐบาลไทยก็ออกมาเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าจะพยายามเข้าไปเจรจากับสหรัฐอเมริกา แต่นี่ก็คือจุดที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะการที่ประเทศไทยเลือกที่จะเจรจา มันหมายความว่าประเทศไทยเองก็เริ่มเล่นไปตามเกมที่ Trump ได้วางเอาไว้เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องจับตากันดูให้ดีนะครับว่าประเทศไทยจะเข้าไปเจรจากับ Trump ในรูปแบบไหน จะยื่นข้อเสนออะไรเข้าไป และสุดท้ายจะสำเร็จตามที่คาดหวังหรือไม่ นี่แหละครับก็คือแผนที่ Trump ได้วางเอาไว้ เพราะเขารู้ดีว่าในที่สุดแล้วทุกประเทศก็ต้องเข้ามาเล่นเกมตามที่เขาได้วางเอาไว้ ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆทั่วโลกก็กำลังถูกดึงเข้าไปเล่นในเกมที่ Trump ได้วางแผนเอาไว้หมดแล้ว และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ ไม่ว่าคุณจะชอบ Trump หรือเกลียดเขาก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องอ่าน Trump ให้ออก เพราะในโลกของการค้าและการเมืองระหว่างประเทศ ไม่มีคำว่าเพื่อนแท้หรือศัตรูถาวร มีแต่คำว่าผลประโยชน์เท่านั้นที่อยู่เหนือทุกสิ่ง มาลุ้นกันครับว่าประเทศไทยของเราจะรอดจากเกมนี้ได้อย่างไร และสุดท้าย Trump จะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ในที่สุด สรุปแล้วท่านคิดว่า Trump บ้าบิ่น หรือว่านี่คือเกมเจรจาต่อรองครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ